วิทย์
เมีย
เมื่อคืนนี่หญิงนอนบ่ค่อยอิ่มไหม
นอนบ่ค่อยอิ่ม
แม่น
หมอมันสิไปอิ่มจังได๋บ่แม่นกินข้าวแม่
โอ้ยแข้งเอ้ยเตะแขวด้วยนี่แหละ
เมีย
ขนมไปส่งแน่นี่
ไปส่งไสอ่ะ
ส่งไปรษณีย์มั้ง
เฮ้ย เอาแล้วไปส่งไสล่ะบัดนี้
ส่งให้พ่อ
ส่งให้พ่อ พ่อไหนเลยนี่
พ่อเฒ่ามึงนั่นล่ะ
เฮ้ย
ไอ้เวทไอ้เวท
ไม่ใช่ล่ะ
แมลงนี่จะนอนนอกเด้อ
เอ้าแล้วเป็นยังไงคือต้องนอนเนาะ
หญิงไปหาหมอมานี่หญิงปวดแขวนี่ หมอบอกว่าให้งดรับประทานของแข็งก่อนช่วงนี้ว่าซั่น
เอ้าแล้วมันเกี่ยวยังกับไอ้
เออเกี่ยวกับเกี่ยวน่ะ
สั่งว่ะ ผู้ใดกะโพด ผู้ใดกะโพดปลาเป็นขี้เตอติดกระแส อุ้ยจักสิโพดอีหยังพี่ ขี้เอเตอร์ติดหนี่ ยังบ่ปากเลย
พ่อพ่อพ่อ
อะไรละใบชา
เมื่อวานนี้หนูไปร้านค้ากับเพื่อน
ทำไมอ่ะ
และหนูเห็นแม่ค้าขายไข่เยี่ยวม้า หนูละงงจริงๆ สรุปม้าออกลูกเป็นตัวหรือออกลูกเป็นไข่
พูดถามแมงพูด ไปละกู
อ้าวหนูละงงจริงๆ
พ่อพ่อ
เป็นไรลูก
พ่อทำงานทุกวันนี้พ่อเหนื่อยไหมพ่อ
เหนื่อยที่ลูกทำงานทุกวันก็เพื่อลูกนี่แหละ
ไม่เป็นไรนะพ่อ พรุ่งนี้เหนื่อยกว่าเดิมอีก
เฮ้ย
เวทไอ้เวท
เอาเมีย
มีแน่สิบอก
อ๋อ เออ
ยัง
เอา
ยังบ่ทันได้เว้า
ติเฮ้ย
พ่อพ่อพ่อ
อะไรใบชา
แม่ให้ไปหา
แม่ให้ไปหา
ใช่พ่อ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หลังบ้านพ่อ
อยู่หลังบ้าน
ใช่
โอ้ยพ่อไม่ไปหรอก
พ่อไม่ไปเหรอ
ไม่ไปไม่ไปไปทำไม
งั้นหนูบอกแม่นะ
บอกเลย
ได้พ่อ
เออช้าช้า
อะไรพ่อ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวพ่อไปเองหรอก
หนูว่าแล้ว
จริง
พี่ยังเลยนี่
เอาว่าจินเจดีปะ
บ้าใครจะไปกินเจดีไหมว้าวบ่ขึ้น
เฮ้ย
พ่อ
อะไรไปชา
ปลาอะไรคนไม่กิน
ปลาอะไรคนไม่กิน
ใช่พ่อ
ปลาปิรันย่า
ไม่ถูกพ่อ
แล้วปลาอะไร
ปลาสร้อย
ปลาสร้อย
ใช่พ่อ
เฮ้
พ่อพ่อพ่อ
อะไรไปจ้า
พ่อรู้ไหมทำไมคนเราต้องซักเสื้อให้สะอาด
เอ้า ก็เสื้อผ้ามันสกปรกเนาะก็ต้องซักแล้วเนาะ
ไม่จริงพ่อ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะ
ก็สะอาดเป็นคนสั่ง
สะอาดเป็นคนสั่ง
ใช่พ่อ
ก็เลยต้องซัก
ใช่พ่อ
โอ้ยบักแหลกมึงเลย มันคำสิว่าครับ
ไอ้เพชรไอ้เพชร
เมีย
จะเฮ็ดหยังเลยดิ
โอ้ยมาจะตัดหญ้าได้นี่
ห้วยเฝ้าๆเนี่ยไปหยังนี่
พ่อไปยังได้นี่
ล้างถ้วย
เฮ้ย